หญิงอายุ สิบห้า ปีนี้มีอาการใจสั่นเหงื่อแตก แล้วก็ตาเบลอตอนเล่นกีฬาอยู่ชายหาดเนาะแล้วก็แต่ไม่มีการแน่นหน้าอกหายใจเร็วถี่เป็นแบบนี้บ่อยเลย แต่ว่า แต่ว่าอาการดีขึ้นเมื่อกินอาหารและน้ำหวาน อาการดีขึ้นเมื่อกินอาหารและน้ำหวานเนาะไม่มีโรคประจำตัว ก็เอ่อมาแล้วก็ ไม่ได้กินยาอะไรอยู่อะไรเงี้ย ตอนนี้blood sugar เหลือ สี่สิบสอง แล้วเนาะ อี เค จี เริ่มหายใจเร็วได้รับการรักษาแล้วว่า follow up ตามนัดปรากฏเจาะแลบก็ยังเป็น blood sugar ยัง สี่สิบห้า อยู่ อินซูลิน ยี่สิบ เนาะ ปกติมันต้องน้อยกว่า หก อ่ะ เซรุ่มโปรโปรอินซูลินก็ สิบ ปกติ อ่ะ ก็ปกติยังปกติอยู่ปกติเนาะก็ยี่สิบ นะ C peptide ขึ้นนะ ถามว่าแล้วก็ sulfonylurea negative ไอ เอฟ จี เอฟ ทู negative เขาถามว่าสาเหตุของทำที่ทำให้เกิด hypoglycemia คืออะไร ข้อนี้อ่ะมันก็เข้า criteria เลย ข้อนี้ก็คือเข้า criteria ของเรื่องของ insulinoma นั่นเอง คือ หนึ่ง มีอาการของ hypoglycemia สอง คือมี blood sugar น้อยกว่า ห้าสิบ เนาะ แล้วก็ สาม ก็คือมีเรื่องของเอ่อกินน้ำตาลแล้วดีขึ้นเนาะ ก็มาดูว่าอินซูลินข้อไหน ก็ต้องตอบเป็นงองูเนาะ เพราะว่าอินซูลินผลิตจาก beta cell ใน pancreas หรือตับอ่อนของเรานั่นเอง